สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีกันย์ หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาเราได้เป็นราศีกันย์นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกันย์เนี่ยก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหานะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบลัคนาแล้วก็ต้องการดูตามลัคนาเนี่ย ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างนะคะ การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้าง ไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ดังนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วนะคะ แนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะ ถ้าสนใจในการดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อกับลูกตาลได้ตามรายละเอียดใต้คลิปเลยค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือสิบเหรียญนะคะ The Emperor Ace of Wands ค่ะ สองถ้วย Strength นะคะ Queen of Wands ค่ะ The High Priestess นะคะ The Hangman Ace of Pentacles และใบสรุปสุดท้ายของคุณเป็น เจ็ดไม้เท้าค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ลูกตาลมองว่าชาวราศีกันนะคะ จะเอาอยู่ในทุกสถานการณ์คลี่คลายทุกอย่างได้นะคะ ในด้านการงานแล้วก็การเงินค่ะ ชาวราศีกันย์ช่วงที่ผ่านมานะคะ The Hangman ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณอาจจะเจอภาวะในความเครียดวิตกกังวลอยู่นะ ก่อนหน้านี้มันเหมือนปัญหามันมีเนาะ แล้วก็คุณเองค่ะ อาจจะยังไม่ได้ลุกขึ้นไปแก้ไขมันเนาะ คุณจะใช้เวลาในการตรึกตรองนะคะ คิดพิจารณาทบทวนค่ะ The High Priestess แล้วก็ The Strength ขึ้นมาเนาะ ลูกตาลมองว่าชาวราศีกันนะคะ คุณจะใช้เซนส์ของคุณ แล้วก็ผสานกับความคิดสติปัญญาเนาะ คอยเอาชนะอุปสรรคปัญหาทุกอย่างไปได้นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรเนี่ย คุณจะสามารถพลิกแพลงนะคะ เอาอยู่ในทุกสถานการณ์เลยนะคะ ไพ่ตรงกลางของคุณเป็นสิบเหรียญค่ะ ลูกตาลมองว่าการเงินของคุณในเดือนนี้นะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมาก คุณอาจจะมีโอกาสในการเอ่อได้เงินก้อนใหญ่นะคะ Ace of Pentacles ขึ้นมาด้วยนะคะ คุณมีโอกาสโชคดีนะคะ มีโชคลาภเข้ามาได้ หรือว่าอาจจะเป็นการแบบหาเงินในช่องทางใหม่ๆได้แบบง่ายๆขึ้นมาเลยนะคะ Ace of Wands ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณจะมีโอกาสในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆในทิศทางที่ดีนะคะ คุณจะมี passion กับมันนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดำเนินการไปอย่างดีได้ค่ะ Queen of Wands แล้วก็ The Emperor ขึ้นมานะคะ คุณจะได้ใช้ skill ในการเป็นผู้นำนะคะ วางแผนทำทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีได้ค่ะ ในส่วนของพนักงานออฟฟิศนะคะ ตันมองว่าคุณนะคะจะได้ใช้ศักยภาพในการเป็นผู้นำนะคะ ผู้ใหญ่จะมองเห็นคุณค่าแล้วก็สนับสนุนในตัวคุณได้นะคะ ในส่วนคนที่เป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ลูกตาลมองว่า Emperor กับเอ่อ Queen of Wands นะคะ มันบ่งบอกถึงการนำศักยภาพในการเป็นผู้นำนะคะ เอ่อคุณจะสามารถคิดกลยุทธ์ให้กับองค์กรนะคะ จะสามารถที่จะวางแผนในระยะยาวควบคุมทุกอย่างได้ในทิศทางที่ดีนะคะ สองถ้วยขึ้นมาค่ะ คุณเองอาจจะได้ partner หุ้นส่วนที่ดีเข้ามาช่วยเหลือ support สนับสนุนนะคะ ในพนักงานประจำเนี่ยอาจจะหมายถึงเพื่อนร่วมงานที่ดี แต่ถ้าเป็นในส่วนของฟรีแลนซ์หรือว่าเจ้าของกิจการเนาะย่อมหมายถึง partner หุ้นส่วนที่ดีนะคะ หรือว่าจะเป็นคู่ค้าที่ดีมาคอยช่วยเหลือ support เราก็ได้นะคะใบสรุปของคุณเป็นเจ็ดไม้เท้านะคะ ลูกตาลมองว่าในช่วงเดือนนี้ค่ะ คุณอาจจะมีโปรเจกต์อะไรหลายๆอย่างเข้ามาให้คุณทำพร้อมๆกันค่ะ คุณอาจจะต้อง ดูแลทุกอย่างหลายโปรเจกต์ในเวลาเดียวกันนะ แล้วคุณเองอาจจะรู้สึกว่ามันล้นมือยังทำไม่ค่อยทันนะคะ แต่ลูกตาลแนะนำว่านะคะ อยากให้คุณนะคะเรียง priority เนาะ ก็คือเรียงลำดับความสำคัญว่าอะไรมาก่อนมาหลังนะคะ คุณจะสามารถ control ทุกอย่างได้ค่ะ การงานแล้วก็การเงินของคุณนะคะจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อน มีโอกาสได้โชคลาภด้วยนะคะสำหรับเดือนนี้ ในด้านของความรักค่ะคนโสดชาวราศีกันย์นะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีคนธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มังกรนะ หรือว่าจะเป็นคนธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูค่ะ มีโอกาสเข้ามานะคะ หยิบยื่นความรักให้กับคุณได้นะคะ รักครั้งนี้นะคะ คุณอาจจะได้รับการ support สนับสนุนจากครอบครัวนะคะ หรือว่าคนใกล้ชิดเนี่ยอาจจะแนะนำให้มารู้จักกันก็ได้เหมือนกันเนาะ หรือว่าเจอกันจากงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ มีคนแนะนำให้คุณรู้จักกันก็ได้เหมือนกันเนาะ ผู้ใหญ่ support ดีค่ะ ด้านคนมีคู่นะคะ The High Priestess กับ The Hangman ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าชาวราศีกันย์นะคะ คุณจะมี sense นะก่อนหน้านี้อาจจะมีความเครียดวิตกกังวล หรือมีอะไรที่ยังไม่แม่นยำชัดเจนในความสัมพันธ์ของคุณเนาะ คุณจะเอากลับมาคิดมากนะ แล้วก็ปัญหาเนี่ยจริงๆอ่ะคุณอาจจะรู้มานานแล้วนะคะ หรือว่าคุณก็รู้แหละว่าปัญหามัน แต่คุณเองค่ะ อาจจะยังไม่ได้แบบลุกขึ้นไปแก้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นปัญหาความเครียดในความสัมพันธ์ของคุณนะ ไพ่ตรงกลางของคุณเป็นสิบเหรียญนะคะ มี Emperor Strength แล้วก็ Queen of Wands ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่านะ คุณจะสามารถควบคุมสถานการณ์ในความรักของคุณได้ค่ะ คนในครอบครัวผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ยก็คอยช่วยเหลือสนับสนุนนะ ถ้ามีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้ค่ะ ตาลมองว่าผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเคลียร์ได้นะคะ คุณเองอะค่ะจะรู้วิธีการในการ control ความรักของคุณนะ คุณวางวางแผนไว้แล้วแหละว่าคุณจะจัดการอะไรยังไงค่ะ Ace of Wands ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าคุณอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ บางคนทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้อาจจะเริ่มต้นใหม่ให้โอกาสกันได้นะคะ สองถ้วยขึ้นมาค่ะ ความรักของคุณในเดือนนี้นะ มันจะมีการหันหน้าเข้ามาปรับความเข้าใจกันนะคะ ความรักของคุณนะ มันจะมีทั้ง give และ take ค่ะ มันจะมีความเสียสละเพื่อความสุขซึ่งกันและกันค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ คุณจะมองเห็นปลายทางนะคะ ที่จะไปร่วมกันได้ค่ะ ใบสรุปของคุณค่ะ เป็นเจ็ดไม้เท้านะคะ ลูกตาลมองว่าในเดือนนี้มันยังมีความวุ่นวายอยู่พอสมควรนะ แต่คุณนะคะจะตั้งสติแล้วก็ค่อยๆเคลียร์ปัญหาทุกอย่างไปได้นะคะ Ace of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ในบางคู่เนี่ยอาจจะมีโอกาสในการมั่นหมายแต่งงานก็ได้เหมือนกันนะคะ ใบสรุปของคุณนะคะ เป็นเจ็ดไม้เท้าค่ะ ลูกตาลมองว่าอ่ามันอาจจะมีอะไรที่แบบเข้ามาพร้อมๆกันนะคะ บางคนถ้า เตรียมงานแต่งเนี่ยเดือนนี้งานอาจจะมีความวุ่นวายหรือว่ามีอะไรที่แบบคุณต้องจัดการหลายอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะลูกตาลมองว่าความรักของคุณนะคะทุกคนน่ะเอาใจช่วยนะ support สนับสนุนอยู่แล้วค่ะขอให้คุณมั่นใจแล้วก็ค่อยๆคลี่คลายปัญหาเนาะอย่างบางคนถ้ากรณีแบบจะจัดงานแต่งอะค่ะอาจจะมีความวุ่นวายในช่วงนี้นิดนึงอะค่ะก็ต้องค่อยๆเคลียร์ปัญหาเรียงลำดับความสำคัญกันไปนะคะสำหรับเดือนนี้ในด้านของสุขภาพนะคะเดือนนี้ลูกตาลอยากให้ชาวราศีกันย์นะคะระมัดระวังนะคะอาการของการปวดหัวไมเกรนนะคะเหมือนความเครียดมันจะสะสมนะคะทำให้คุณปวดหัวมากนะมีอะไรก็ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆผ่อนคลายไปนะคะอีกเรื่องนึงเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของอาการที่คุณอะนั่งอยู่กับที่นานๆนะคะบางคนอยู่ยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทำอะไรนานๆเนี่ยมันอาจจะมีอาการปวดเมื่อยนะคะออฟฟิศซินโดรมอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะในส่วนของการทำบุญค่ะแนะนำเป็นการบริจาคให้กับ มูลนิธิที่ดูแลเรื่องของแม่และเด็กนะคะหรือว่าบ้านพักคนชราก็ได้เหมือนกันหรือจะเป็นในส่วนของการบริจาคของที่เป็นคู่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรองเท้านะคะตะเกียบอะไรที่เป็นคู่ๆค่ะก็จะดีมากนะคะสำหรับเดือนนี้แต่อย่างที่บอกมาตลอดเลยค่ะว่าการทำบุญจริงๆแล้วค่ะทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยได้หมดนะคะขอให้คุณนะคะทำบุญตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของคุณได้เลยและที่สำคัญไม่น้อยกว่ากันนะคะก็คือการดูแลพ่อแม่บุพการีของคุณให้มีความสุขด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าศีลเสมอแล้วเจอกันสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ